สวัสดีครับ ตอนเย็นของนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวอย่างสุริยาแลนด์พัทยานะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำเที่ยวชมนะฮะพื้นที่โดยรอบเลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่สุริยาแลนด์คาเฟ่นะฮะ ร้านคาเฟ่จำหน่ายเครื่องดื่มนะฮะ เดี๋ยวมองภาพกว้างจากมุมนี้เข้าไปด้านในก่อนนะครับ ตรงโซนด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะมีขายสินค้า เสื้อผ้าหมวกนะครับของสุริยาแลนด์นะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพสวยๆนะฮะ จะมีรถจักรยาน รถจักรยานยนต์ที่ดูคลาสสิกนะฮะ เก่าแก่โบราณ จุดมุมนี้ก็จะเป็นที่นั่งเช็คอินถ่ายภาพนะฮะ รูปปั้นตุ๊กตาคิตตี้นะฮะ เดินมาชมตรงจุดนี้หน่อยนะครับ สถานีบริการน้ำมันโซล่าครับ เดี๋ยวพาชมพื้นที่โดยรอบก่อน หลักๆก็จะเป็น เอ่อจุดเช็คอินถ่ายภาพนะฮะ เดี๋ยวพาเดินให้ทั่วถึงก่อนว่ามีจุดอะไรบ้าง ภาพรวมนะฮะของเอ่อจำลองสิ่งเก่าแก่นะฮะสำหรับเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพ เดี๋ยวเดินไปทางเบื้องหน้าก่อนละกัน กลับมาชมตรงโซนด้านนี้นะฮะ จะเป็นพื้นที่ลานกว้างสำหรับให้นักท่องเที่ยวลูกค้ามาจอดรถยนต์กันนะครับ เดี๋ยวผมพาซูมเข้าไปทางเบื้องหน้านะครับ ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ เดี๋ยวเดินตามทางเดินนี้ไปนะฮะ ทางเดินปูนสีชมพูครับ มาชมณจุดนี้นะครับ จะเป็นป้ายสุริยาแลนด์พัทยาไทยแลนด์นะครับ แล้วมาชมตรงจุดนี้ด้วย ก็จะเป็นป้ายสุริยามิวสิกอาร์ตนะครับ เลื่อนชมบรรยากาศโดยรอบนะฮะในยามเย็นเวลาประมาณห้าโมง ตรงโซนนี้ก็จะเป็นลานสนามหญ้านะครับ มามองตรงจุดนี้หน่อย ภาพก็อาจจะดูมืดนะฮะ เพราะว่าย้อนแสงในยามเย็น ก็จะเป็นการจำลองกีตาร์ขนาดใหญ่นะฮะ กีตาร์สีน้ำเงินครับ กลับมามองทางด้านนี้หน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นจำลองกีตาร์นะฮะ จะเป็นกีตาร์โปร่งขนาดใหญ่ เมื่อกี้จากที่ผมสังเกตเดินเข้าไปก็จะมีบันไดเหล็กที่สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็เดินตามทางเดินนี้ไป จุดนี้ก็จะเป็นรถจักรยานนะฮะ ที่ประดับด้วยดอกไม้สีชมพู ตรงมุมด้านนี้นะฮะ จุดนี้ที่มองไปก็จะเป็นอาคารนะฮะ อาคารสะสมของเก่านะครับ จะเป็นของเก่าที่หายาก ของเก่าโบราณ สิ่งของต่างประเทศที่หายากนะฮะ ผมก็คงจะไม่พาเดินเข้าไปแนะนำด้านในนะฮะ พาชมพื้นที่โดยรอบนะจุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจำลองเครื่องบินนะฮะ เห็นมีธงชาติญี่ปุ่นด้วย เดินมาชมตรงโซนธรรมชาติบ้าง ต้นไม้ใบหญ้านะฮะ จากที่มองไปเบื้องหน้า เดี๋ยวผมซูมเข้าไป น่าจะเป็นอ่างน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำ ก็เหมือนกับว่าสุริยาแลนด์เนี่ยจะอยู่พื้นที่ทางด้านหน้าของอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวมาชมตรงนี้หน่อย จุดนี้ก็จะเป็นรูปปั้นช้างนะฮะ ช้างสีฟ้าแล้วก็ช้างสีชมพูครับ จุดนี้ก็จะเป็นชิงช้านะฮะ ให้นั่งเล่น เดี๋ยวมาชมพื้นที่ตรงโซนสระน้ำสระบัวหน่อย เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย พื้นที่ของสระบัวนะฮะ ที่มีบัวอยู่เต็มพื้นที่นะฮะ บัวสีขาว แล้วก็มองทะลุไปทางด้านหน้าก็คงเป็นพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำนะครับ พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำครับ เดี๋ยวมาชมตรงด้านข้างของจำลองกีตาร์ขนาดใหญ่นะฮะ กีต้าร์โปร่ง เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปแล้ว ก็จะมีบันไดเหล็กนะฮะ สามารถเดินขึ้นไปชมวิวตรงด้านบนนี้ได้ เดี๋ยวผมซูมเข้าไป จุดนี้นะฮะ สามารถมองชมวิวออกมาได้ แล้วก็จะเป็นตรงจุดนี้นะฮะ ก็จะเป็นพื้นลานตรงชั้นบนนะฮะ ที่สามารถชมวิวอ่างเก็บน้ำได้ กลับมามองตรงอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นสิ่งของหายากนะครับ ก็จะเป็นสิ่งของโบราณแล้วก็สิ่งของต่างประเทศนะฮะ ที่หายาก เดี๋ยวกลับมองตรงไปตรงจุดที่ผมเดินเข้ามานะฮะ พื้นที่ด้านหน้าของสุริยาแลนด์นะครับ เป็นพื้นที่ลานกว้าง แล้วก็จะมีสุริยาแลนด์คาเฟ่ด้วย วันนี้ผมก็พาเที่ยวชมพื้นที่โดยรอบนะฮะ ของสุริยาแลนด์ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ